หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะอาจารย์อมรวิชช์คะ
ครับสวัสดีครับคุณแอปดาครับ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของวิกฤตของเด็กไทยที่บอกว่าต้องน่าเป็นห่วงทั้งเรื่องของ IQ EQ เนี่ยนะคะสถานการณ์มันน่าเป็นห่วงขนาดไหนคะ
ก็ จริงๆก็ต้องเรียนก่อนนะครับแต่ IQ เฉลี่ยเด็กไทย ก็ไม่ได้ถึงกับเราแย่มากนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่สูง
ค่ะ
ที่สำรวจปีล่าสุดที่มันออกมา 94 นะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆมันควรจะประมาณ100
อื
แต่ว่าอันนี้มันก็ต้องอธิบายนิดนึงนะครับไอ้การที่เด็กเรา
ม
IQ ไม่สูงเท่าที่ควรเนี่ยผมคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมัน มาจากแกขาดการกระตุ้นตอนเด็กๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ต้อง เล่าให้ฟังนิดนึงว่าช่วง IQ สมรรถนะของสมองรวมทั้ง เรื่องความมั่นคงทางอารมณ์เนี่ยมันเริ่มพัฒนามาตั้งแต่เด็กช่วง0 ถึง 5 ขวบนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นช่วงสำคัญเลย
อืม
พวกนักวิทยาศาสตร์ทางสมองเขาบอกว่า IQ ของเราเนี่ย มันพัฒนามา 80% ตั้งแต่ก่อน 5 ขวบแล้วหลัง 5 ขวบเนี่ยทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ อื
ทีนี้
ม
ปัญหามันก็เกิดตรงนี้ครับคือช่วง0 ถึง 5 ขวบเนี่ยเด็กอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอสัก3 ขวบก็ไปเข้าโรงเรียนอนุบาลหรือไม่ก็อยู่ตามศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าเราเริ่มมีปัญหามาตั้งแต่เรื่องครอบครัวเลยนะครับตอนนี้เรามีครอบครัวซึ่ง
อ๋อ
เด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับไปอยู่กับปู่ย่าตายายซึ่งก็ยังเป็นคนทำงานนะฮะเดี๋ยวนี้ปู่ย่าตายายไม่ใช่คนผมขาวแล้วนะครับปู่ย่าตายายก็อายุ40กว่าๆก็มีละ
ค่ะ อ่า
ก็เป็นคนทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาดู หลานนะครับทีนี้ช่วงนี้มันวิกฤตตรงที่ว่า
ค่ะ
ช่วงเด็กเล็กๆเนี่ยแกต้องการการพูดคุยการเล่นด้วยการ
อืมเป็นการกระตุ้นใช่ไหมคะกระตุ้นให้มีการพัฒนาค่ะอืม
อะไรนะฮะ ใช่ครับ พาหัดเดินอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เราก็จะเจอเยอะเลยนะครับบางทีปู่ย่าตายายทำงานก็จับหลานใส่เก้าอี้กลมๆล้อหมุนๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็
ขาแกก็ไม่แข็งสักทีตอนนี้เราจะพบว่าเด็ก3
เดินไปเดินมาอืม
ขวบเราพัฒนาการล่าช้าทั้งเริ่มพูดช้าทั้งเริ่มเดินช้าเนี่ย ประมาณ 30% ได้
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ถือว่าน่ากลัวแล้วก็มันไป มันมีผลกับการอะไรนะฮะสมรรถนะการคิดเรื่องเชาวน์ปัญญาเรื่อง IQ เรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ไปหมดเลยนะฮะ
อืม อื่นๆเลยอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่วิกฤต IQ เด็กไทยครับผมว่าเป็นวิกฤตครอบครัวไทยมากกว่า
ค่ะค่ะ
คือเรามีแรงงานย้ายถิ่นมาเยอะพ่อแม่ไปทำงานที่อื่นทิ้งไว้อยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ยเยอะมากครับตัวเลขพุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัวที่เราเคยสำรวจเนี่ยประมาณ2
อืม ค่ะ
ล้านครอบครัวตอนนี้น่าจะไปแตะ3 ล้านครอบครัวแล้วครับที่อย่างน้อย
โอ้โห
อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ตอนเด็กๆเนี่ยเด็กเขาต้องการการกอดรัดให้ความรักการพูดคุยเล่นด้วยอะไรนี่สูงมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าแกอยู่คนเดียวทั้งวันไม่มีใครดูแลเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับพัฒนาการเรื่องเชาวน์ปัญญารวมทั้งเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ที่มันไปหมดแน่
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์คะมันมีแนวทางที่พอจะเรียกว่า ทำให้ดีขึ้นได้บ้างไหมคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันก็ต้องใช้เวลาสะสมเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงที่เกิดจนถึง5ปีที่มีการพัฒนาเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ปัญหามันคือเรื่องของขาดการกระตุ้นให้พัฒนาไป
ครับโดยเฉพาะช่วง0 ถึง 2เนี่ยนะครับ 0 ถึง
ค่ะ
2เนี่ยเด็กอยู่กับครอบครัวยังมาไม่ถึงศูนย์เด็กเล็กหรือว่าโรงเรียนอนุบาลด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือตอนนี้ก็มีท้องถิ่นมีเทศบาลหลายแห่งเขาเริ่มโครงการดีๆนะครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนพ่อแม่ก็มีสอนพ่อแม่วัยรุ่นมั่งอะไรมั่งให้ความรู้ว่าการดูแลเด็กเล็กการกระตุ้นหรือพ่อแม่ทั่วไปนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
การกระตุ้นเชาวน์ปัญญาตอนเล็กๆทำยังไง
อืม
บางแห่งเนี่ยเขาไปเปิดเป็นโรงเรียนปู่ย่าตายายก็มีเพราะว่ารู้ว่าปู่ย่าตายาย
อ๋อค่ะ
ก็สอนปู่ย่าตายายให้รู้ว่าช่วง0 ถึง 5สำคัญนะอย่า
ค่ะ
แค่ให้อาหารหลานมันต้องกระตุ้นพัฒนาการหลานด้วย ก็มีหลายพื้นที่ทำครับรวมไปถึงการมีพ่อแม่ทดแทน
อ๋อ
เอาคุณป้าคุณน้าคุณยายที่พอมีเวลาบางคนบางท่านก็เป็นข้าราชการเกษียณครูเกษียณอย่างเงี้ยนะครับ เอาท่านมาเป็นอะไรนะฮะเป็นเครือข่ายพ่อแม่อาสา
อ่าค่ะ
ก็ไปให้ความรักอาสาเข้าไปดูแลเด็กแทนมันเป็นระบบที่เข้ามาชดเชยได้ดีพอสมควรครับอันนี้อยากเสนอว่า
อืม
มันก็พอมีทางออกเพราะว่าเราไปแก้ปัญหาครอบครัวนี่มันแก้ยากมันผูกกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆด้วย
ค่ะ มันจะซับซ้อนค่ะอืม ค่ะ
แต่ว่าเราแก้ได้ด้วยความเข้มแข็งของชุมชนนี่นะครับถ้ามีระบบอาสาสมัครระบบพ่อแม่ทดแทนพ่อแม่อาสามีโรงเรียนพ่อแม่โรงเรียนปู่ย่าตายายแบบนี้มันก็พอหนักเป็นเบาได้ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะคือจริงๆแล้วคือคนไทยยังคงมีความเชื่อว่าช่วงที่เด็กเป็นทารกจนถึงประมาณสักยังเล็กๆเนี่ยถึง2-3ขวบที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือยังเป็นช่วงเวลาที่เด็กไม่รู้เรื่องอยู่หรือเปล่าคะคือส่วนใหญ่ยังเข้าใจอย่างนั้นไหมเพราะว่าจากที่เราได้มีการศึกษาข้อมูลต่อเนื่องกันมาก็บอกว่าจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ซึมซับได้ตั้งแต่เขาปฏิสนธิเกิดขึ้นในครรภ์แม่แล้ว
ใช่ครับยังผมคิดว่าจะเป็นความรู้ที่ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะ
อย่างเช่นอะไรนะฮะก็คุณแม่บางคนเปิดเพลงให้ลูกฟังตั้งแต่ท้องเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้ผลนะครับลูกออกมาอารมณ์เย็นก็เปิดเพลงเบาๆเนี่ยนะฮะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เด็กเด็กได้ยินเสียงได้อยู่ในท้องแม่แล้วครับ
อืม
ตรงนี้ผมว่าต้องช่วยกันให้ความรู้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยการดูแลครรภ์ก็สำคัญ
ค่ะ
ตอนที่น่าห่วงคือกลุ่มที่เป็นแม่วัยรุ่นเหมือนกัน
อ่า
เพราะแม่วัยรุ่นจำนวนมากเลยนะครับระหว่างตั้งครรภ์บางทีก็กินเหล้าด้วย
ค่ะ ค่ะสูบบุหรี่อืม
อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
บางทีด้วยความเครียดว่าเป็นแม่วัยรุ่นก็เลยทำให้ไปใช้สิ่งมึนเมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ดีกับลูกแน่ๆต้องให้ความรู้แล้วก็ต้องรณรงค์ด้วยนะครับผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาหลักนี่คือรากฐานครอบครัวไทยนี่แหละครับ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเราช่วยกันรณรงค์ด้วยนะครับ การให้เวลากับครอบครัวก็ดีให้ความรู้อย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะว่า
ค่ะค่ะ
เด็กพัฒนาการช่วงตั้งแต่ในครรภ์จนกระทั่ง5 ขวบเนี่ยจุดวิกฤตอยู่ตรงไหนบ้างเราสามารถกระตุ้นพัฒนาการกันได้ยังไง ให้เป็นความรู้สามัญประจำบ้านเนี่ยนะครับทุกคนรู้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องช่วยได้แน่นอนครับ
ค่ะ อืมอาจารย์ค่ะแล้ว EQ กับ IQ เนี่ยค่ะคือถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยหลังๆเราเริ่มเห็นว่าความสำคัญของ EQ มันมีมากกว่าไหมคะอาจารย์
จริงๆสำคัญทั้งคู่นะครับ IQ มันก็ไปสัมพันธ์กับไอ้สมรรถนะการเรียนรู้นะครับ
ทั้งคู่นะคะอืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่แปลกใจนักนะฮะทำไมเราเด็กป.1 ป.2 อ่านหนังสือไม่ค่อยออกเพราะว่าพัฒนาการจากวัย 3-4 ขวบเนี่ยแกไม่ค่อยดีแกไม่ค่อยพร้อมมา
ค่ะ
ก็มีปัญหาการอ่านอะไรไปด้วยกับเรื่องอารมณ์เนี่ยนะครับตอนเราจะเพราะว่าหลังๆเราจะเจอเด็ก
อืม
อะไรนะฮะที่แกคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะเยอะ
อารมณ์รุนแรงหรือว่าอาจ
อารมณ์รุนแรงอะไรเนี่ยนะครับ
จะมีความสนใจที่เรียกว่า
ครับ
ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ครับคือมันก็สำคัญการจะอยู่ร่วมกันกับ ชาวบ้านได้กับคนได้กับสังคมได้นี่มันต้องหัดคุมอารมณ์นะครับ
ค่ะ อืม
ไอ้ที่พอไม่ได้อะไรอย่างใจแล้วก็ใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ดี
คือก็ยังเห็นกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่กลางห้างอะไรแบบเนี้ย
มันก็
<laughs> อาจารย์ยังมีอยู่อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เยอะครับแล้วก็ จริงๆจะโทษเด็กก็ไม่เชิงนะครับผมคิดว่าอย่างที่บอกก็ต้องให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ
ค่ะ
อย่าตามใจหลานอย่าตามใจลูกมากเกินไปการตามใจเนี่ยมันบางทีมันก็ส่งผลเสียเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีเห็นว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเราก็เลยประเคนทุกอย่างให้เขานั่นกลายเป็นการไปทำให้ลูกนิสัยเสียไปเลยนะครับอยากได้อะไรก็กรี๊ดเอากลางห้างอย่างที่ว่าเนี่ย
อื
อันนี้ไม่ดีผมว่าช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงเริ่มวางพื้นฐานวินัยด้วยนะครับต้องรู้จักอดทนต้องรู้จักที่
ม อืม
รอเป็นอะไรเนี่ยนะฮะต้องรู้จักเริ่มใช้เหตุผลได้บ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
มันเป็นรากฐานการพัฒนาตอนช่วง 4-5 ขวบเนี่ยทำได้แต่ว่าอย่างที่เรียนนะเห็นด้วยว่าต้องให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่เยอะๆหน่อยว่าช่วงนี้วิกฤต
อื ม ค่ะ
ถ้าพูดในแง่ดีก็คือว่ายอมเหนื่อย5 ปีแรกเนี่ยนะครับ
อ่าใช่แล้วก็มันจะเป็นเหมือนเป็นรากฐานใช่ไหมคะอืมนะคะ
ยอมเหนื่อย 5ปีแรกแล้วเหลือ สบายแล้วใช่ครับ ถ้า ทุนเข้ามาเต็มเนี่ยนะครับมันก็เหมือนต้นไม้ที่รากแข็งแรงนะครับมันก็โตง่ายยอมเหนื่อยสัก5
ค่ะ
ปีพอครับแล้วที่เหลือคุณพ่อคุณแม่จะสบายเยอะ
อืมนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์อมรวิชช์ค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีเวลาเยอะกว่านี้สักนิดหนึ่งนะคะอยากให้อาจารย์ได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะดร.อมรวิชช์
ครับ
นาครทรรพนะคะอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับเรื่องของเด็กไทยต้องบอกว่าพอพูดถึงเรื่องของเด็กแล้วเนี่ยนะคะชื่อของอาจารย์ก็จะขึ้นมา เป็นผู้เชี่ยวชาญในลำดับต้นๆเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ IQ EQ อะไรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องพัฒนาการของเด็กนะคะซึ่งก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วช่วงเวลาสำคัญเนี่ยนะคะ0 ถึง 5 ปีเนี่ยค่อนข้างจะ สำคัญแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือบ้านเราเองเนี่ยก็อาจจะมองว่าเด็ก เด็กก็คงแค่เด็กแหละนะคะการที่เขาจะซึมซับเรียนรู้อะไรเนี่ยนะคะก็จะ มองว่าเอ๊ะจะไป เรียนรู้กันก็ตอนเข้าโรงเรียนแล้วนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะเรียกว่าสายจะแล้วเหมือนกันดิฉันจำได้ว่าเคยมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะคะที่ถ้าคุ้นๆว่าจะชื่อว่าก่อนถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะซึ่งก็ต้องเรียกว่าในส่วนของการเอาใจใส่เด็กๆนะคะให้เจริญเติบโตไปในทิศทางที่ คุณพ่อคุณแม่ช่วยประคับประคองนะคะไปได้ด้วยดีนั้นเนี่ยความสำคัญก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยเหมือนกันนะคะมาสอนกันตอนโตนี่บางทีอย่างที่บอกว่าอาจจะช้าไปแล้วเหมือนกันนะคะเพราะบอกว่าช่วงการกระตุ้นในแง่ของสมองนั้นเนี่ย0 ถึง 5 ปีนะคะเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วก็เป็นส่วนสำคัญถึง 80% นะคะที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะไหนแบบไหนอย่างไรนะคะก็นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำเสนอกันในวันนี้กับจสร้อยค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก